กราบสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องมาม่านิวตันเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับแบบอะไรครับป๊าป๊า
มึงก็เปลี่ยนเลยไอ้ เปลี่ยนเลย
ไม่แน่ใจแต่มันเป็นแบบ dungeon อะ
ให้เขาก่อน
ฮะ
ก็
ลง
เลยเลือกเองนะจ๊ะ
ให้เขาเปลี่ยนเลยไป
ไป
ป๊าป๊าอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เขาก็ปรับให้เราอยู่ดี
นี่ไงถือไม้เท้าเลยเนี่ย
น่าเล่นเหรอ
นี่ไงเล่นนี่ไง ขึ้นมา
ป๊าป๊าเราด้วยดิ
เข้ามาเลย
ไป
ปลาสร้างก่อน
ใช่ ใช่
ป้า
เอาหนูสร้างก็ได้
ใช่
นั่นแหละเลเวล1อ่ะ
1 ถึง 11ใช่ไหม
สร้าง
ไม่
ปกติก่อน
ช่างแล้ว
ได้ตายนะแต่ว่าแค่เปลี่ยนไว้ก่อน
ปลากดเข้าไป
มายังเคยเริ่มเลยใช่ไหม
ไปได้ เริ่มเลย
อืม
ดึง ดึง แมปบายดอนเลด ใช่ไหม
dungeon เดี๋ยว dungeon
ก็แบบเดนจินไม่เขียนเดนจิน ดอนเจน เอ็ม
แต่ส่งมาเท่าไหร่นั่นลูก
นี่ ป๊าเราเริ่มแล้วนะ
ป้ายังโดดไม่เสร็จเลยลูก ช้าไป
รอป๊าก่อนรอป๊าก่อน รอป๊าก่อน
ไหนทางไหน
เนี่ยไปไหนไปไปทางนี้ทางนี้ เลยป๊าช่วยด้วย
จะตีไงไปตีไม่ได้
จริง ป๊ามันเริ่มหนึ่งเลย
ฮะ
กด M1 กด M1 อ่ะป๊า ได้แล้ว กด M1 กด M1
โอ้โห ไปจะตายอ่ะด้าน
อืม
กดรัวๆดิ
ให้มันโหดจังเลย
กดรัวๆกดรัวๆ กดรัวๆ
ทำไมมันโหดจัง
แล้วถอยแย่มันให้เก็บเวลนะ
ไม่ใช่มันโหดไป
นี่โหดหลอกเรากากเองหรือเปล่า
ใช่
เออเรากากเองอะ
เอื้อ
บทด
มาว่ามันต้องมีที่ใช้
ี
skill
ไม่รู้ว่ามันมีแค่นี้
มันดูอ่อนเกิน
ป๊าคือแบบป๊าโคตรอ่อนอ่ะ เขาให้ตีแล้วถอยให้ตีแล้วถอย ป๊าไม่รู้สเต็ปสักแล้ว ดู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 เป็นไงเป็นไงเป็นไง นี่เล่นมุมในอ่ะป๊า โอ้กดรอบเดียวแล้วมันจะ control เองเลย มัน control เอง
เฮ้ยโอ้โหมี skill ด้วย
บอสบอสบอสสวัสดี
โอ้ยระวังตาย
ส่งฉันไปสวรรค์
มาเจอป้าพาวนมาพาวน นี่ไงดูต้องวนด้านสูตรนี้ วนมาเรื่อยๆป้าก็มาวนมาทางเดียวกับบ้านเลย เอ้าโถทางเดียวกันเลยเอ้าโถ
โอเค
วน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 
มันจะโดนไหมโดนทุกนัดใช่ไหม
นะ เออ ไอ้โอ้มันจะตายแล้วเห็นไหมเจอสูตรวนเรา
เย่
อืม
ไปเป็นยังไงโอ้โห
โอ้
what ทำไม
มีเพิ่มเลือดวะ
แล้วหยุดดีกว่าบอกแล้วหยุดไม่ต้อง
ฮะ ไม่เรื่องยังไม่เต็มเลยสาขาบอสไปตั้งนานนะ ดีแล้วเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน เพื่อนใจเย็น
วนวนวน
เย็นเย็นเพื่อนเพื่อน อ๋อป้ากดหน้าจอก็ได้
อืม
กดหน้าจอ มันจะค้างเองเลย
อืม
เราใช้โหมดล็อกหน้าจอ
เออ หนูนี่หนูแหลกกับเมื่อกี้
ก็ล็อกหน้าจอกับตาดิ
ตรงหน้าจอยังไง
รูปกุญแจ
คุณเกล
อืม อืม
โอเค
วนกดตี
อืม อืม
โอ้โห ไม่หมดอีก
คนใหญ่
วนพามาวนด้วยกันตั้ม
น้องข้าวของหนูแล้วกัน จง หลับจงหลับกระทะจงหลับเพียง
ถ้าจะให้ก็ต้องให้หนึ่งร้อยไม่ให้
เอาเป็นนารูโตะไปเลย เมื่อกี้ ไอ้นารูโตะไปแล้ว เอามารวมแล้วอ่ะป้ามารวมแล้ว
ไม่ใช่เอาให้น้าด้วย
วนไว้เลยวนไว้
อ๋อ
ระวังดูวน
เจ็บ
skill ด้วย
จะจบเกมแล้วเหรอ ประตูต่อไปอีกเหรอ
จะ level up ไหมเนี่ย
ไม่ต้องหาเธอ
โอ้โห ยัง
ป้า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 ถึงไหนเลยไอพี
นิดเดียวเอง100เดียว
100เยอะ114
ถ้างั้น
เท่ากันปะ
เออเท่ากัน
114
โอ้ยเอือ
ป้าป้าต้องไปสวรรค์จริง ทำไมไม่ให้เกมตลอดเลย ถ้าเกือบไปแล้วเนี่ย
ฟังเหรอฟัง
ตัวเราบางอย่างนี้แหละ
ไม่ได้ปังหรอกเรากากเองเหรอวะ
ฟัง ฟังเอาไป
skill เรามันเบาเกิน
ไม่เรากาก
ต้องรอ
เชื่อหนู
ดูจบดันก่อนเราจะได้ของมากขึ้นก่อน
ว่าดื้อ
อืม
ตายแล้วจ้า
อืม
ไหน โอเค มองเดินวนเหมือนเดิมดีเลยวันนี้เดินวนไม่ได้แล้ว
งั้นไม่ เอาจุดให้ให้เขาส่งของเขาส่งของเขา
เด้อ หนู156แล้ว150 162เท่ากันไหม167แล้วเท่ากันไหม
ถามเขายัง มันเดี๋ยวจะให้ทำงานให้ทำให้งานของ
ป๊าป๊า ช่วยกันด้วย
เนี่ยมาวนเนี่ยวนตัวใหญ่เลย
โอ้โห What the อย่าดิอย่าดิอะไรอะไร
วนนี่จับ
อะไร
ไม่มันก็เปลี่ยน
วน
ชะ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 
เรียนสัปดาห์จะไม่เข้าใจ
ชะ เดี๋ยววนรอบเสาอ่ะป๊าวนรอบเสา วนรอบเสาอ่ะป๊า
ไม่ต้องแข่ง
วนรอบเสาวนรอบเสา วนรอบเสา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 
อืม
บัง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 บุบังบุ
อืม
นี่เอาอันเนี้ยบอสตัวจริง
โกกลบ
โกเลม
ฮะ
ชื่อบอสว่าโกเลมนี่ไงโกเลม
จริงเหรอ โอเค
โอ้โหโดน
โอ้โหที่เดียวตาย
อ่อน ต้องหลบวงแดงๆด้วย
ไม่ใช่มันตีเร็วว่ะป้า
โอเคเนี่ยเราต้องคอยหลบ skill ด้วยไงโอ้ยโอ้ยกระโดดหลบ
ไม่โดน
ระวังระวัง
โดน หนูข้ามข้างหลังให้เอาป้าเอาข้างหน้าเลยน้องครับ
ระวังระวังดูวง skill ด้วย
เกือบโดน
ระวังระวัง
เกือบโดน
อย่าอยู่นิ่งไปไป
วิ่งดิ ไม่ดีกินใช่หรอก
โกเลม
เฮ้ยโกเลมจริงเฮ้ยปล่อยมันได้ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเอาไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นอ่ะ
มันก็ต้องตามเราอยู่แล้วต้องระวัง เราก็อย่าอยู่เฉยไง
โอ้ว้าวอ้วน โอ้โดน
เราก็อย่าอยู่เฉยอย่าอยู่ชิดมาก
อีก
เราออกไม่ทัน
ว้าวว้าวว้าว มันคอยทำให้อยู่ โอ้ยอีทุบ
ระวัง
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ว้าวว้าว
เราสู้ๆ
ตาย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 
จะชนะแล้ว
เราไม่ต้องกระโดดหรอกเรามา ไปทางเกล
ตกหลุมเลย
ตกดีแล้วเนี่ยถูกทาง
โอ้โหไม่ตกอีกแล้วเนี่ย
ฮะ
อืม
นั่นแรกลงไปไกลจัง เออสอง
เออ
ประตูเวลหนึ่ง
เอ้ยมันมีอะไรให้อัพด้วยไม่รู้ทางขวาเห็นไหมเดี๋ยวเราค่อยอัพเรารีบฆ่า
ข้าง ขวาอะไรอะ
นั่นน่ะไปใกล้นั่นน่ะสามขีดเลยเห็นไหม
ไหน
สามขีดแบบ
สามขีด
อืม
ไม่รู้
ข้างๆหลอดเลือดเรา
อ๋อจริงจริง
เดี๋ยวค่อยกดอัพ
โอเค
ฆ่าชุดนี้ก่อน
อืม
เผื่อมี skill ให้เรา
อืม
มันจะตีแรงขึ้น
คืนนี้จะอาบน้ำ
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่พูดนะว่าเรียนที่กับหาอะไรนะ แต่ว่าเรื่องเมื่อวานไม่ไปสนใจเลยมันอะไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตั้งอย่าเพิ่งเดินไปดูก่อน ไปขอดูแป๊บนึง มันให้อัพอะไร
ไหน
อ๋อนี่ไงมนไฟ เอ้ยสกีอันเอ้าตั้นอ่ะกดเข้าไปใหม่เล่นมนต์มา
ไหน
อันสองอ่ะ
นะ
นี่ข้างบน กดซื้อเด็กนี่มนไฟ
เนี่ย
ได้ไหม
ได้แล้ว ได้แล้ว
แต่ไม่เห็น
เนี่ยเนี่ย
สุดยอด อืม
เจอยัง แดง
หากดกลับไม่เจอ
แดง ทางออกไง
อ๋อนี่ตั้นกดอัพอันนี้แล้วใช่ไหม
กดทาง
นี่นี่นี่ต้องกดอันนี้ต่อคืออะไร
เหรอกดต่อเหรอ
อืมเอาซื้อได้อยู่มี point เหลือไง อืม
ยังซื้อยังไม่ได้
ต้องค่อยๆอัพไปเรื่อย แล้วกดกลับไงตั้น
กดทางออกเลย
อืม
แต่แล้วสเกล
ลองดูมนไฟโอ้โหลูกไฟ
พุ่ม
ไฟบอลยา
ขึ้นบนยักษ์
โอ้โห
โคตรเบา
เฮ้ยมันมีอีก skill นึงนี่หวะนี่ไง
ที่แดนนะใช่ไหม
ข้างๆแดดอ่ะ
หนูไม่มี
เห็นไหม มีเป็นข้างแดดอะสีแดงอ่ะ
หนูก็มีเนี่ยอันนี้เหรอ
ใช่
หนูมีตั้งนาน ตุ่ม ไอ้ ตุ่ม ตุ่ม บอลมันกากจัง แล้ว skill มันรู้สึกแบบมอนกากลงไปเลย
ดีขึ้นเยอะ
ตุ่ม
ดีกว่าตอนไม่มี skill เยอะ
ตุ่ม มันปล่อยพลังได้อะป๊าแล้วตีอะไรโคตรกาก
อืม แต่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแล้วเบื่อ
ก็ยิงเลย
ไม่อยากเล่นด้วยเลย
เฮ้ยหลอดเลือดบอสนะ
รู้สิ
ราชาที่ถูกลืม อยู่ไหนเนี่ยข้างบนนะ
ไม่ใช่ข้างบนหรอกนู่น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 นี่นี่นี่
เนี่ย
ตัวเล็กหรือว่าป้าเหรอ
ราชาที่ถูกลืมยิงก่อนเลยปุ้ม
แป้ง
ระวังระวัง
ตุ่ม
เฮ้ยโอ้โห
skill มันเบาจังวะ
ต้องหลบดีๆประมาณ
ปิ้ว
ลูกบอลอะไรวะเนี่ยตีลูกบอลแล้วก็
อ๋อ ตีลูกบอลตีลูกบอลโอ้ยเลเวล 4ตีลูกบอลอ่ะ
ปาตีฝั่งนี้แตกแล้วลูกบอลโอ้ระเบิด
ตีแต่
โอ้
ระเบิดโคตรแรงอะเนาะ ใช่ปะ
ไม่สวย
ปุ้ม
โอ้
แรง บึ้ง
โอ้โหไฟเกือบจะตายแล้ว
แตกสลาย
โอ้เป็นไรปะเนี่ยเลือดรีปะเนี่ย
ตาย ลี
บอลเพลิงยักษ์
บอลไปยากบุ้ม
โอ้ยโอ้โหมีท่าแดนนี่มันลืมนะ
ไปชนะแล้ว
แดนหลบได้ มีบอลเพลิงยักษ์
บ้อง เอาไปใช้ไม่คุ้มเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ได้วงแหวน
ฮะ
ได้วงแหวน
หนูได้อะไร
ได้วงแหวนเนี่ยเอาไป เอาไปดูเอาป๋าเป็นไงหนูนั่งเวที เอาไปหนูได้รับความเสียหายสูงสุด
เดี๋ยวเอาไปใส่ของกันดู
โอเค20 20
ใส่ของให้เพื่อนๆดูก่อน เนี่ยมันให้กดอัพอีกแล้วตันอันเนี้ย
ใช่
ทำตามที่มันบอกนะ
ใส่
อ๋อได้อุปกรณ์มาเอาใส่ไปก่อน
อุปกรณ์ แล้วกดคำที่อุปกรณ์
ได้อะไรมาบ้างใส่ไปก่อน ได้คาถาเวทมนต์มากากอะ
ก็ใส่ทดแทนได้อันเท่ขึ้น
อ๋อ ต้องดูอันไหนมันบวกเยอะกว่า
อ้าวมันต่ออีกเหรอ ป๊าดูดิ มันต่ออีก ป๊ามันต่ออีก
เดี๋ยวเพิ่งเลยกดอัพก่อน
ค่อยเริ่มใช่ไหม อัพ
แต่ไม่ได้ถ่ายหนังสือไม่ถ่ายยูทูบลง
ที่ไหน ติดตั้ง
เสียดาย
ทำไมอ่ะ
โทรศัพท์เครื่องแรกเขาไม่ขาย
มาอัพเวทมนต์ต่อเลย
ก็ใส่ไม่ได้ของเรา
อ๋ออัพเวทมนต์นี่ เลือกเพิ่มพลังเวทมนต์นะนั่น เลือกสายที่ดี เมื่อกี้เราถึงอันนี้แล้วใช่ไหมต่อไปมันแยกซ้ายขวาหนูต้องเลือกแค่อันเดียว เราเลือกพลังเวทมนต์ซื้อเลย
พลัง บิส มันยืน
ซื้ออีกก็เอาอัพเลเวล
ไม่ได้แล้ว
ก็หมดตังค์หมด
หมดแล้วปะ มาเริ่ม
ว่ามันยังให้คลิกที่นี่อยู่เลยป้าทำอะไรติดตั้ง
ยังให้คลิกที่นี่อยู่เลย
มันให้เราติดตั้งเลย
มาพูดแล้ว มาพูด
ป๊าล่ำเถอะช่างมัน
อืม
ช่างมันล่ำเถอะ
ไป
นี่ได้มันเอาป๊าเอาป๊านาฬิกาใส่สีอะไร
อืม
แต่นาฬิกาป๊าที่ใส่สีอะไรอยู่
สีฟ้า
ทำไมสีเขียว อันไหนดีกว่าสีฟ้ามั้ง
ฟ้าเลย
ก็เดี๋ยวตอนหลังมันก็เท่าๆกันนั่นแหละ
ได้ต้องได้อะไรเก็บเงินไปเรื่อย มันก็มีเลเวลอื่นอีกเยอะต้องหาของยาวไกล เกมเก็บเวลมันเป็นอย่างเงี้ยแหละต้องหาของเรื่อย
อืม
ๆมาล่างมันเต็มเลยจ้า
โอ้โหพยายามช่วยข้าอยู่ ตีแรงวะ ก็ ป๊าไม่กด E E V N E ใช่ไหมทับ Q อ่ะ มันกดให้สองอย่างเลยนะกด skill ให้สองอย่างเลยนะ
โอเคปาลองกดเออจริงด้วย
แรงขึ้นเยอะ
ไม่ต้องคอยกด skill ให้เมื่อย
พันกว่าเนี่ย
อืม
ทำไมมันเปลี่ยนไปอ่ะ
เลเวลอะไรแล้วเนี่ย
เลเวล3อยู่เลย
มันก็เหมือนตะลุยด่านเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ
น่าจะอยากดู อืมที่เหรอ น้อง